ประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ สิ่งที่รัฐบาลไทยมีความกังวลมากอย่างหนึ่ง นั่นคือปัญหาที่มีลักษณะการข้ามชาติ ความกังวลเรื่องยาเสพติดอาจมีการทะลักเข้ามายังชายแดน ถูกเปิดเผยจากนายเพิ่มพงษ์ชวลิตที่ปรึกษาปปส.ว่าหากไม่เร่งดำเนินการหาข้อตกลงร่วมกันของสำนักงานประสานงานปราบปรามยาเสพติดชายแดนหรือ BLO ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศ ไทยอาจจะเผชิญปัญหายาเสพติดแน่นเมืองหลังเปิดอาเซียนก็เป็นได้ ส่องดูเส้นทางการขนลำเลียงยาเสพติดด้านชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี งานความมั่นคงของอำเภอสิรินธรยอมรับว่าการจัดตั้งหมู่บ้าน 5 จุดคู่ขนานไม่มีความก้าวหน้าที่เป็นรูปธรรม เนื่องจากไม่มีการสรุปแผนงานที่ชัดเจนในการปฏิบัติและขาดงบประมาณ โดยเฉพาะช่องผ่านแดนธรรมชาติอย่างบ้านทุ่งหนองบัว นอกจากจุดนี้จะยังคงเป็นข้อพิพาทเรื่องการปักปันเขตแดนยังไม่แล้วเสร็จ ภูมิประเทศแห่งนี้อย่างง่ายต่อการเดินทางขนส่งลำเลียงยาเสพติดสำคัญ สังเกตจากการมีเส้นทางงดขึ้นลงเขาหลายเส้นทาง จุดด้านหลังผมนี้เป็นจุดแนวชายแดนระหว่างไทยและลาวนะครับ ซึ่งข้อมูลจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคที่ 3 ระบุว่ายังคงใช้เป็นเส้นทางขนลำเลียงยาเสพติดเข้ามาอย่างประเทศนะครับ ซึ่งดูจากภูมิประเทศจุดนี้เป็นที่ราบ ซึ่งสามารถเดินทางด้วยทางเท้าได้อย่างสะดวกนะครับ ง่ายต่อการปฏิบัติการของขบวนการขนยาเสพติดเข้ามาอย่างประเทศ นอกจากนี้โดยรอบบริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กยังมีเส้นทางของหนีภาษีข้ามไปยังด้านหลังชุมชนการเคหะที่ชัดเจน ซึ่งข้อมูลที่ด่านศุลกากรระบุว่ามีการจับกุมตรวจค้นที่ด่านตรวจน้อยลงมาก เนื่องจากมีการเปลี่ยนเส้นทางการลำเลียงแห่งใหม่เกิดขึ้น สิ่งที่พ่อเมืองคนใหม่ต้องการเปลี่ยนแปลง คือการรื้อกระบวนการของเจ้าหน้าที่ทั้งหมด พร้อมสั่งให้ปูพรมเอ็กซเรย์พื้นที่ใหม่และกระทุ้งส่วนกลางให้มีความชัดเจนในการตอบแทนเจ้าหน้าที่ ให้สมกับการเสี่ยงภัยและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
พวกผมพวกนี้มากินกันมันนอนกลางดินกินกลางทรายเนี่ยกระทรวงเขารู้เรื่องหรือเปล่า นะถ้าท่านจะให้โควต้าก็โควต้ากันไป เนี่ยคนตรงเนี้ยจังหวัดก็เห็นครับว่าใครหน่วยก็เห็นนะครับว่าในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมขออนุญาตเป็นปากเสียงแทนผู้ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ซึ่งต้องเสี่ยงทั้งชีวิตตัวเองเสี่ยงแล้วก็เหนื่อย ตัวเองด้วยแล้วก็เสี่ยงต่อครอบครัวแตกสลายเพราะว่าจะต้องทุ่มเทให้กับงานนะครับขอคืนความชอบเหล่านี้ ให้มากับพวกคนในพื้นที่เขาเถอะ ท่านไม่วางใจผู้ว่าท่านก็ให้หน่วยเขาในพื้นที่ก็ว่ากันไป นะครับอย่าไปกองไว้ส่วนกลางนะครับอันนี้ผมต้องฝากท่านแรงๆเลยแหละเรื่องนี้
จุดผ่านแดนถึงแม้จะมีเครื่องมือในการตรวจค้นสแกนแต่ข้อมูลจากแหล่งข่าวผู้ปฏิบัติหน้าที่สะท้อนมาดังๆว่าถึงแม้จะมี
บ่ได้ล่ะ ถอยภาษี เรามาจอดไว้ข้างใน
แต่หากไม่เข้มงวดยาเสพติดก็อาจจะสามารถผ่านเข้ามายังประเทศจนได้
เรื่องมันรวยนะมัน มี
ภานุภพยุทธกิจทีมข่าวภูมิภาครายงาน